I know that we are upside down, so hold your tongue and hear me out. I know that we were made to break, so what? I don't mind. You cute.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็ครบ เจ็ดถึงสิบ วันแล้วนะคะ ที่บิวเอ่อจะมารีวิวนะคะ ยาลดน้ำหนักตัวนี้ macha นั่นเอง macha วัฒนพานิชของบิวนั่นเองนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ชาเลยนะคะ ก็ผลปรากฏว่าภายใน สิบ วันเนี่ย น้ำหนักบิวลดประมาณ สองโลครึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอเคเนาะสองโลครึ่งแล้วก็มันไม่รู้สึกหิวเลย แล้วก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันกระชับสัดส่วนด้วย เพราะว่าปกติเนี่ย crop ตัวเนี้ยบิวจะใส่ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วกับ Disco Pants นี่เห็นไหมเอวก็บางขึ้นไปเยอะเลย แอบดีใจนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ถั่วแดงหลวงช่วยบิวไว้จริงๆด้วย จะใส่หมวกทำไมคะ ถั่วแดงหลวงช่วยบิวไว้นะคะ แล้วก็เอ่อไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันมีส่วนผสมของโบท็อกซ์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ทาแล้วหน้าเรียวด้วยจ้า ไม่รู้ทุกคนทานแล้วหน้าจะเรียวหรือเปล่านะ แต่ทานแล้วหน้าบูเล็กลง คือทุกคนก็ทักว่าแบบเฮ้ยหน้าเล็กลงไปโบท็อกซ์มาหรือเปล่า เปล่านะเปล่านะ กินแต่ macha อ้าวแต่ทำไมหน้าเล็ก งงตัวเองเหมือนกันนะคะ ยังไงทุกคนก็อยากหน้าเล็กก็ลองกันได้นะ แล้วก็เออน้ำหนักตัวก็ลดด้วยนะคะ เสื้อผ้าใส่สบายนะคะ จากที่ฟิตฟิตฟิตก็แบบเออใส่แล้วแบบดูคล่องตัวขึ้นนะคะ ไม่ไม่เออไม่อึดอัด แล้วก็รู้สึกไม่หิวโหย ไม่มึนไม่มึนไม่มึนหัว แล้วก็ไม่วิงเวียนศีรษะ แล้วก็มันช่วยระงับอาการหิวของบิวด้วยนะคะ ในตลอดเวลาที่ทดลองมานะคะ สรุปว่าตัวนี้เต็มสิบบิวให้เก้าคะแนนค่ะ ถือว่าผ่านค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ macha ค่ะ
Are you gonna stay the night? Are you gonna stay the night? Oh, oh.